ก็ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะ ในรายการ Bank Gamer TV นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาสอนโหลดที่โกง เอ้ย ไม่ใช่ที่โกงดิ เออ ก็ที่โกงนั่นแหละนะ คือก็มาสอนโหลดกันนะ อย่างแรกฮะ ให้คุณเข้าไปใน Play Store นะ ก็พิมพ์ว่า รอสักครู่ โอเค ก็พิมพ์ไปว่า M C M C P E นะครับ ก็กดค้นหาเลย M C E แค่นี้นะ เนี่ยฮะ ก่อนแรกเลยนะ โอเค อันนี้ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ ใช้ได้คือ Minecraft 0.12.1 เบต้า 6 ถึงเบต้า 13 นะฮะ โอเค ใครอยากได้ 0.0 บิว 1 นะ ก็ลองอีกนะ โอเค อันนี้ก็เป็น Minecraft บิว 13 แล้วโอเค ก็คุณก็กดดาวน์โหลดไปได้เลยนะ คุณก็ดาวน์โหลดก็เข้ามา รอสักครู่ไม่นาน นี่มาแล้ว เนี่ย คุณเข้ามาอันนี้คุณก็เปิดนะ ส่วนสามตัวนี้มันอยู่ไม่อยู่นะนี่นะคืออะไรนะ เป็นบอกเวอร์ชันของ Minecraft เรานะ อันแรกแบบของเรานะที่เรามีอยู่นะ คือพวกนี้โอเค skin ก็หาโหลดได้นะเนี่ย นี่นะ skin นะใครอยากได้เราโหลดได้นะ เดี๋ยวผม ทำนี้ไว้แล้วกันนะ โอเค ก็เรียบร้อย พอคุณดาวน์โหลดเสร็จคุณก็กด ตรงนี้นะแค่นี้ ก็กดออกเลยนะครับ โอเค ส่วน mod นี่ ผมก็ยังไม่มีนะ ก็ดาวน์โหลดได้นะ Texture Pack นี่ฮะ ผมก็ดาวน์โหลดมาสอง texture pack ละนะ ผมไม่สอนดาวน์โหลดแล้วกัน โอเคฮะ เวลาคุณอยากเข้า ที่นี้เลยนะสตาร์ทที่มีรูปตัวเองนะเนี่ยสตาร์ทเนี่ยนะครับ แต่ผมไม่ขอเข้าให้ดู เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะนานนะ ต้องผมตั้งไว้ 5 นาทีนะ โอเคมาโอเคงั้นคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลืมไปลืมไป อือฮึอืม